มะม่วงอะไรไม่รู้เนี่ยเพื่อนๆยังดิบอยู่นะพี่ มะม่วงแก้มแดง น้อยหนาก็มี โอ้ ไอ้ลูกอะไรนะพี่ กำลังนั่งรถเมล์ไปเมืองลีดจ้ะทุกคน คนไม่เยอะค่ะข้างล่าง ไม่เยอะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน เออต้องทำรถข้างหน้าอย่างนี้ด้วยครับ นั่งรถเมล์เพื่อน ไปเมืองลีดกัน รถก็ติดยาวยาวเพื่อนๆเลยทำถนนน่ะ นู่นน่ะ ยาวพักยาวแน่เลย เลยไหนเลยไหน ขากลับนี่แหละ เออ เออโน่นเลี้ยว บางคนเลี้ยวกลับ นู่นน่ะยาวครับพี่ ตลาดผลไม้ผักตามเคยจ้ะทุกคน ไปพี่ ไปดูกันได้จะเอาอะไร อะโวคาโด เอองามอยู่
เป็นเบิ่งเป็นนางแบบให้
เออหอมเนอะ
หอม ถูกมากเลย
หอมมากเออซื้อไปด้วยพี่เอาไปกิน อันเนี้ยเขาว่าอร่อยเหรอ
เออไปลวกจอย
เออ กระเจี๊ยบเนี่ย นี่พี่กระเจี๊ยบ
เออ พี่มากอันนี้ไปลวก
อะไร
อืม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไปไป นี่พริกเขียวนะ โอ้ยนี่เก้มาทางนี้สิ
ไปผิดทาง
ไปผิดทางได้ไงเนี่ย
ไม่นึกว่าเธอหันหน้ากล้องไปทางนู้นไง
ไป เจ้มาทางนี้สิเสียงเรียกกันเพื่อนๆฮะ
เรียกเจ้
เจ้มาทางนี้สิฮะ เราส่งคนนี้อย่างเงี้ยแหละเพื่อนๆเอ้ย
เอองานคุยเล่นคุยหัวกัน
ไม่เคยโกรธกันนะ
เออ
ไม่เคยโกรธกัน
ดีอยู่สองคนอยู่นำกันได้หัวจอยแต่ว่าอยู่กับผัวนี่
อยู่กับผัวอยู่ผัวใช่ไหม
เอออยู่หัวกัน
เนาะเหมือนกันเลยวัยทองนะทุกคน
มันเป็นไว้ท้อง
เออวัยที่แบบอาละวาดอะเพื่อนๆ
อืมแต่กับเพื่อนกับเธอกับจอยก็บ่พี่บ่เป็นหยังเลยจอย
พาน เออจอยเหมือนกัน
เนาะ
แต่กับลูกกับผัวเนาะ
พี่งงคือกันเออสงสัยอยากอยู่นำกันซุมื้อนะกับสามีนะโอ้ย
เออ จอยกับแอนดี้ก็เหมือนกัน
เออ
สงสารชาติเขาอยู่
เออ
<laughs> เนาะไม่น่าเลยแอนดี้เอ้ย
เออ
เนี่ยนะไมเคิลนี่เนาะสงสัยนะ เออแอนดี้บอกว่าแล้วไมเคิลเมื่อก่อนมีผมแล้วผมตอนนี้หายไปไหนทรายเขา ปลาปลาปลาแยบแยบมากเลยเหรอเงี้ยฮะ
เออ ผมเลยร่วงเออ
เออ นั่นแหละเพื่อนๆ
แล้วเรามีไอ้นั่นไหม ชาเย็นไหม
กำลังสั่ง
ชาเย็น ชาเย็น พอเด้ จ้ะ
กำลังสั่งเขา
ชาเย็น
จอยสั่งละ
อะไรอีกเนาะ จอย
จอยสั่ง
เอาเผ็ดเลยเอาเผ็ดเผ็ด
จอยสั่งหมูพี่
เออเผ็ดเผ็ดใช่ค่ะใช่แบบบ้านเราเลย โอ้ใส่ถ้ามี
นี่จ้ะทุกคน
วันนี้มีไอ้นั่นไหม sticky rice วันนี้มีไหม
นี่ก็ร้านดอกไม้จ้ะร้านผลไม้ พี่สายกำลังสั่งอยู่จ้ะนี่ร้านไทย ไทยสตรีทฟู้ดจ้ะร้านข้าวราดแกงจ้ะทุกคน พี่สายก็สั่งละ
คนสวย
นี่จ้ะจอยสั่งของจอยอันนี้ ผัดหมูผัดหน่อไม้หมูจ้ะแล้วก็ไอ้นี่ ไอ้ข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วก็ไอ้นี่จ้ะ lemon black tea ของพี่ทราย
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่ อันนี้ของพี่ทราย นี่ ชาไทยไข่มุกลุงเด็กเขาอ่ะ เห็นไหมล่ะ นี่นี่นี่ นี่ มาแล้วเนี่ยนี่ของเจ้า
หนาวอยู่นะ
อันนี้ของเจ้ อันนี้ของจอย ออกเปรี้ยวๆเนี่ย
อืม อืม โอ้
นู่นนะนั่งนู่นนะโอ้สั่นเลยฮะ
หนาว
หนาวสั่นเลยเห็นไหมเนี่ย
หนาวสั่นเลย
เออ เห็นไหมล่ะเห็นเขาไหมล่ะนะนู่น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  นั่งตรงนี้พอดีเพื่อนๆ นี่จ้ะ อยากสั่งอะไรก็สั่งไปจ้ะนี่ อยู่ในตลาดลีดมาร์เก็ตเลยนะทุกคน
สั่งได้นะจ๊ะ
ติดกับร้านดอกไม้เลยจ้ะร้านข้าวราดแกง ไทยสตรีทฟู้ด เออจ้ะนู่น
พี่สั่งแบบว่าเผ็ดๆนะ
ไทยสตรีท
ไม่ได้ขายใช่
เมนูแรกก็มาแล้วจ้าข้าวเหนียวหมูปิ้ง แต่ข้าวเหนียวหมูปิ้งที่ไหนมีแต่หมูเพื่อนๆนะข้าวเหนียวไม่หมูปิ้ง
หมูปิ้ง หมูปิ้ง
หมูปิ้ง ปิ้งจ้าแล้วอะไรมาน่ะทีนี้ของพี่สาย
อันนี้เขาบอกจะให้แซ่บโอ้ขอบคุณมากจ้ะ
ของพี่สายโอ้โห
ขอบคุณหลาย
ขอบคุณค่ะ
ๆโอ้
เอาพี่ ของพี่เนี่ย เอาหกศาสตร์อีก โอ้ยกินอะไรของเขาเนี่ย กินดีๆจะได้กินไหมเนี่ยบอกให้เขากินหน่อยนะ โอ้ขอบคุณค่ะ ช้อนด้วยน้อง เออนี่ไงเออนี่จะได้แล้วขอบคุณค่ะ
โอ้ย ใช่ป่ะโอ้พี่เยอะพี่เยอะ
เออ นี่ หมูปิ้งทุกคน แบบ แซ่บเด้
แบบนี้
อือสิงบอกพี่สายบอกอืออย่างเงี้ย
แซ่บเลยนะ
อืม
เพราะพี่สั่งรสชาติบ้านเรา ถามว่าเผ็ดไหมเผ็ด
อร่อยครับ
เผ็ดแบบบ้านเราเลย ถ้ามีตรงนี้เนาะมีที่ตั้ง อยู่ไกลเกิน
เนี่ยจ้ะกินเสร็จละ บรรยากาศอย่างนั้น มะม่วงอะไรไม่รู้เนี่ยเพื่อนๆยังดิบอยู่นะพี่ มะม่วงแก้มแดง น้อยหน่าก็มี โอ้ ไอ้ลูกอะไรเนี่ยพี่
พี่บ่รู้
นั่นลูกอะไรเนี่ย
ลูกอะไรนะ จำชื่อไม่ได้
อิมผาลัม
เออเออ
อิมผาลัม มะม่วงไอ้นั่นน่ะหวานดีอยู่ นั่นน่ะ แต่มะม่วงนี่ไม่เคยเห็นนะ ม่วงอะไรไม่รู้ ผักสลัด1 ปอนด์ 50จ้ะทุกคน งามงามสลัด อันนี้ก็ water course อะไรสักอย่าง ร้าน ขนุนไม่มีวันนี้ขนุนหมดเกลี้ยงเลย ปลาจะปลา ตลาดปลา เราจะไปซื้อปลา ขนุนหมดเกลี้ยงตลาดนะพี่เนาะ แล้วพี่สาย ขนุนหมดเกลี้ยงนะ ขนุนหมดเลย ไปซื้อปลาข้างบนนู่น ซื้อจะให้เขาทำความสะอาดอยู่นู่น โอ้ยตัวใหญ่ค่ะ จอยซื้อเนี่ยจ้ะ3 ตัว 14 ปอนด์ ปลาทับทิม
อาหารเพิ่ง
โอ้ดิน้อยหนาเพื่อนๆน้อยหนาน้อยหนาบ้านเราน้อยหนาหนังนะเนี่ยแข็งกึกเลยพี่
อืม
น้อยหนาหนัง
นะ
อันนี้ขนุน นี่ขนุน ขนุน ข่า
ค่ะ
แก้วมังกร ตะไคร้ พริก มะระขี้นกมะระ จีนหนุนมะม่วงที่จอยซื้อไปหนุนอยู่ในนู้น มะละกอ ดู หอมแดง คนเราเนี่ย
อันนี้คน
อันนี้คนสวย
คนหรือเปล่า
คนสวย
เอา
ผลไม้ไม่เอาไปละอิ่มตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วทุกคนได้ปลาไปอีก6 ตัว ขนซื้อแต่ปลาในตู้เย็นนี่มีแต่ปลาทั้งนั้นน่ะ
ช่วงนี้บ้าปลาไง
ช่วงนี้บ้าปลาเพื่อนๆเมื่อ
ช่วงนึงไอ้จอยจะกินไก่ปลากันเลี้ยงกันเป็นเดือนนะจอย
มันเป็น2-3 เดือนนู่นเออเก็บถ้าเป็ดก็เป็ด
เออ เออเลี้ยงกัน
ทั้งเดือนเออถ้าว่า
ช่วงปลานิลก็ปลานิลใช่ช่วงกุ้งก็กุ้งตลอดเลยเท่าไหร่
กุ้ง เออกุ้งพอที่กินกุ้งอิ่มแล้วทีนี้ก็จะเบื่อไปเป็นปีเลย
เออช่วงนี้นั่งเอา4 บาท
เออถูกไง เต็มเลย
มันเสียบพอมาจอยว่า
มันอร่อยเอาไปทำได้หลายเมนูเพื่อนๆจะชอบกินปลามากกว่ากุ้งไงกุ้งอะกินได้แต่ว่า มันเขาเรียกอะไรพี่มันเบื่อเร็วอะ
เออ
มันเบื่อเร็วมันไม่มีกระดูกให้แทะเพื่อนๆมีแต่หางอะ
มันบ่หลากหลายเมนูไง อืม
เออน่ะเราจะพาพี่ชายกลับขึ้นไปร้านไทยต่อเนี่ยจะไปสั่งอาหารไป
ไปสั่งอาหาร
ให้ผู้ใหญ่ไหม
ไปฝากไม่รีก็ไม่
นู่นแล้วเมรีกับไม้ถึงบอก
พี่สายก็ได้สั่งอาหารไปให้สามีและลูกเสร็จแล้ว ก็เดินออกมาข้างนอกกันจ้ะ เตรียมตัวซื้อของกลับบ้านต่อ พี่สายก็จะซื้อผลไม้ ผักผลไม้กลับบ้านจอยก็จะไปซื้อพริกจ้ะนะ ซื้อพริกแดงกับพริกสเปนจ้ะ จะเอาไปทอดเพื่อนๆเอ้ย บรรยากาศช่วงนี้คนก็เริ่มเยอะจ้ะ เพราะว่ามันประมาณเที่ยงๆแล้วจ้ะทุกคน ช่วงนี้ก็โรงเรียนปิดเทอมจ้ะ นักศึกษาตามมหาลัยเขาก็จะหยุดเรียนกัน แล้วเขาก็จะเดินทางขึ้นรถเมล์ไปเที่ยวแถบเหนือจะแถบทะเลแถบอะไรก็ว่ากันไปจ้ะ จอยกลัวแต่รถจะติดนี่แหละทุกคนเอ้ยไปจ้ะกลับบ้านกัน
จอยก็กลับมาจากตลาดจ้ะ ก็ได้พริกสเปนมาทุกคนนะ จอยจะเอามาทอดแบบสไตล์สเปนจ้ะ เพราะว่าจอยเคยไปเที่ยวสเปนแล้วมันอร่อยเนาะ จอยก็นำมาล้างให้สะอาดแล้วจ้ะทุกคน แล้วจอยก็จะเอาไปทอดทุกคน ใส่น้ำมัน olive oil ลงไปจ้า น้ำมันอะไรก็ได้เพื่อนๆน้ำมันพืชก็ได้จ้ะจอยแต่จอยใส่น้ำมันมะกอกลงไปจ้ะ
จากนั้นก็ใส่ไม้จิ้มฟันลงไปจ้ะ ใส่ไปเพื่อไม่ให้มันติดกระทะจ้ะทุกคนนะไม่ให้มันกระเด็นนั่นนะจ้ะ เห็นคุณโรสที่สเปนเขาทำไงทุกคน ก็ทำตามเขาจ้ะ จอยก็เพิ่งทำครั้งแรกเนาะ เคยกินอยู่จ้ะ ตอนช่วงที่จอยไปสเปนกับลูกสาว แต่ว่าไม่เคยทำไง ทีนี้ติดใจจ้ะทุกคน เลยเห็นพริกที่ตลาดมันถูกจ้ะนะกล่องละ1 ปอนด์ จอยก็เลยซื้อมา4 กล่องจ้ะ ก็เอามาทอดอย่างเงี้ยจ้ะทอดประมาณนี้จ้ะทุกคนนี่ ทอดจนกว่าเขาจะสุกจ้ะทุกคน เราก็สังเกตดูจ้ะ เขาก็จะยุบๆแล้วออกเหลืองๆสักหน่อยจ้ะ ทอดเสร็จแล้วหน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะ ยุบเหลือแค่นี้แหละทุกคน จากเต็มกระทะเนาะนี่ โรยเกลือลงไปจ้ะ พอให้มันเค็มๆมันๆจ้ะ หน้าตาก็ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวจอยจะชิมให้ดูนะ
จอยจะชิมให้ดูจ้ะทุกคน มันร้อนๆอยู่เลย ขออันเล็กๆหน่อยนะ นี่ อร่อย เค็มๆหวานๆมันๆนี่จ้ะ อร่อยเพื่อนๆแต่มันร้อน ไม่มีความเผ็ดนะเพื่อนๆนะ อร่อยพริกสเปนอร่อยสเปนจอยก็ไปลองกินมานะเพื่อนๆนะ ไปอยู่ที่นั่นกินทุกวันกินทุกวันวันละเวลาเลยเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย